ก็โอเคแล้วผมดูนี้เนี่ยผมก็จะมาเผาผลาญแรงหนึ่งวีหนึ่งผมกันนะผมเพื่อเพิ่งจะขึ้น สองพันสี่ร้อย มาได้อะนะมาผมตอนนี้ก็ได้ห้องแล้วนะเจอตัวอาเคเดียนะครับผม rank Diamond นะผม มา ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาหลายวันมากเลย ก็ถือว่าเล่น rank เอาแบบขำๆไปก็พอนะ โอ้โหรีโคฟดับใหญ่ กว้างซะเหลือเกิน โอ้ยโดนด้วย โอ้โอ้ยโอ้ย ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ อืมโดนด้วย โดนข้างล่างเอ็นไอดาวซิกก็ผมไม่ได้เอ็นซิกเกือบพูดเอ็นซิกแล้วมันคือดาวซิกนะ อุ้ยอุ้ยลีดโดนลีด ลีดสวยจัด พอดีลีดสวยจัด มาขอต่อ damage สักหน่อยหนึ่งก่อนตาย โอ้โหกาวเพราลงมาเฟี้ยวมาก อุ้ยตายเลยดาวเอทีเดียวจิ้มลงไป มาตอนนี้ก็สต็อกสองสองเท่านะแต่เขาเหลืองแล้ว ดาบใหญ่ก็แรงเอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย มารอรอลีดนะผมรอลีด อืมไปดาวซิกดาวซิกมันดีแล้วผมของ Queen Nai ดาวซิกดีมาก <laughs> ชาร์จแล้วก็ลงไปข้างล่างครับผม ของดี อุ้ย อุ้ยเกือบไป อุ้ยไฮไลท์ปะเนี่ยไฮไลท์ปะเนี่ย <laughs> ไฮไลท์หรือเปล่า ไป จี จี ครับผม เหมือนว่าเขาจะต้องการ rematch นะแล้วก็กดไปเลยครับผม สองพันหนึ่ง ถึงแม้ผมจะรู้ตัวว่าสู้แล้วไม่คุ้มแต่ก็สู้นะ มา rematch นะผมเขาก็หยิบเป็นตัวเดิมเลยผมก็หยิบตัวเดิมเหมือนกันสีเดิมเป๊ะเลย มาสาม สอง หนึ่ง โอ้โหเขาได้อาวุธก่อน รอลีดนะรอลีด เขาเหมือนว่าจะดอทออกไปข้างนอกไม่ได้ลอสดิแบบ แดดแดดหลบไปเฉย อุ้ยเขาเล่นหอกเก่งมากเลยเด็กคนเนี้ยทำเป็นเล่น สาลีดออกแต่ว่าฟิกไปไม่ถึง อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมไปเลยผมดาวซิก Queen Nai <laughs> ดาวซิก Queen Nai นี่ดีมากของดี โอ้โหมันวิ่งตามทันซิกซิกมันไวกว่า อุ้ยไม่โดน โอ้ อุ้ย ตีไปแต่ อืมแต่เอซิกไปครับผม <laughs> แต่ผมโดนรีโคฟเกือบตาย ดีนะตัว Queen Nai มันอึด โอ้โอโอ้โอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยโดนลิสเกือบไปดีเขาปิดไม่ได้โอ้โหได้ละ ไอ้ท่านี้มันหมุนรอบตัวด้วยผมลืม ลืมเฉยเลย อืมขึ้นไปเลย เมื่อกี้เขาเสียดอทนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก สำหรับผม <laughs> โอ้ยเสียวุ้บหมดเลย นึกว่าได้หอก ลืมไป โอ้ย โอ้ยผมตายปะเนี่ย โอ้ยยังรอด ยังรอดอยู่ อุ้ยไปตีไปผม อืมกะเพรา ของดี กะเพราโอ้โหไปโดนเลย โอ้กาวสวยเลยผมเมื่อกี้ โอ้ยดอทลงเสียดายมาก รีผิด ยังไง ปาลงไป โอ้โหเขาคงเจอผมจะ aggressive ใส่ใช่ไหมเนี่ย รีบกันไว้ก่อนเลย อืม ไป เอ็น ซิก ครับผม หมัด <laughs> หมัดตรง ไป จี จี นะ มาผมได้ห้องแล้วนะ เจอกับตัวบูชางนะผมเป็น skin กบ rank Diamond นะผม มา ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะผมแมตช์นี้ แต่พอดูก็น่าจะเก่งเอาเรื่องนะ ดูทรงแล้ว ดอทดอทเข้าเหรอ โอ้ ไม่น่าใช่ ไม่ดอทเลย อุตส่าห์จะรีด ดอทขึ้นใช่ไหม หรืออะไร โอเค ดอทออกครับผม อุ้ยไม่โดน นี่แน่ไม่โดนด้วย อืมตีกันไม่โดน อืม ไปโดนด้วยนะ พอขึ้นมาโดนลงปลาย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 ดาวซิกนะครับผม ของดี กึ่ง combo กึ่งสแปมนะผมตอนนี้ผมเล่นนะ แล้วเขาไม่เข้าเลย เขาต้องเอาอาวุธ โซนอาวุธนะผม อุ้ยอุ้ยสวยจัด อุ้ยอุ้ยโดนยาว โดนยาว อุ้ย ไป ขึ้นข้างบนไปเลย นี่แน่ ดาวซิกของดี ของดีของเฟี้ยว โอ้โหย นี่แน่แซไปครับผม ตายเลย ออกข้างนอกไปเลยนะ ตาตานี้เน้นต่อเลือดนะผมแล้วเขาออก <laughs> เขากดออกเฉยเลยนี่แรงนะ ไว้เดี๋ยวรีบจบเลยแล้วกันนะ เอ้า บวกตั้งหนึ่งเนี่ย มาแล้วผมในห้องนะ เจอตัวเทลอสนะครับผมก็ดูตึงมากเลย ตอนนี้ก็มีโอกาสแพ้สูงมากๆเลยนะครับผม มา มาแล้ว เจอกับตัวเทลอสนี่รู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดีตลอดเลยนะ โอ้ย ไปขอดอทออก ทุกคนต่างดอทออกนะครับผมเราเจอคาต้าแล้วก็เจอไซไลท์เข้าไป โอ้โห แต่นี้นี่ดาวซิกนี้แรงจริง แรงจริงยอมรับเลย โอ้โหดอเขาหาตัวไม่ได้เลยนะ ต้องหาตัวคือตาย ไม่เป็นไร เขาเล่นแบบ ไม่ค่อยเข้าหาเลยนะ ดูสิ เฮ้ย โอ้โห เกือบไป โดนตัดรีโคฟไปวิวเลยผมเมื่อกี้ ไป <laughs> รีโคฟขึ้นได้ เลือดผมเหลืองแล้วนะ ตอนนี้เหลืองมากเลย เหลืองเข้ม อุ้ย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 สวนอย่างนี้เลยเหรอกะเอาตายเลยใช่ไหม อ๋องี้ก็แจ่มสิครับผม อืม เอ็นซิกเน้นๆ โอ้โห ไม่โดนด้วย โอ้โห ไป รีโคฟขึ้นไปได้นะ โอ้คนนี้นี่ตึงมือเอาเรื่องนะผม ฮึบอืมดอทกาวพาวลงไป กาวพาวอีกรอบนึงไม่น่าจะรอดแล้วผมรอบนี้ อืมไปจิ้มลงไปนะ อุ้ยดีโคฟไม่หยุดเลย โอ้โห อุตส่าห์รออุตส่าห์รอรีดเขากดไอ้ดาวซิกวันทีเดียวผมแห้งเลย แตกเลยครับผม อืมไปไม่ตายด้วย ไม่ลงนะไม่ลงไม่น่าคุ้ม ไปรีโคฟไปเลย จี จี ครับผม สองพันสามเนี่ย น่าจะดูดไม่ได้พอสมควร พอต้องการ rematch เลยนะแล้วก็จัดให้เลยนะ จะให้ตามคำขอบวกมาเท่าไหร่เอ่ย บวกสี่นะครับผม มาตาดีเขาก็อยู่เป็นตัวบรินเนอร์ผมเป็นตัวขวานกับหอกนั่นเอง ตัวนี้นี่บอกเลยว่าเจ๋งเจ๋วมากเอ็นซิกนี่ จุกมากเลยผมเวลาโดนทิ้ง แล้วก็มีขวานที่เป็นอาวุธที่โคตรจะแรงด้วยมาเกมมาแล้วผม อุ้ยเกือบไป คนนี้เล่นขวานเก่งมากเลย ผมอาจจะโดนดูดอีโลก็ตายได้แหละ อุ้ย อุ้ย จุกมาก โดนแบบจุกเสียด จุกเสียดแน่นท้องเลย อุ้ย สเต็ปนี่มันอะไรกันเนี่ย อืม โอ้โหโดนแซแน่นอนนั่นไงว่าแล้ว มา ดอกนี้ ต้องยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับผม เราต้องค่อยๆเล่นค่อยๆไป นี่ไป รู้สึกว่าคาต้าน่าจะสู้ได้นะครับผม คาต้าน่าจะชิล รอลีดเอา ผมว่าจะต้องรอลีดอย่างเดียวเลยวะเนี่ย โหเสียคาต้าไปแล้ว วิ่งเกือบไปดีนะ คาต้ามันออกเร็วกว่า อืม ไปเลย ขึ้นข้างบนไปก่อนเลย มาต่างคนต่างไม่มีอาวุธนะผม ผมปาทิ้งทำไมก็ไม่รู้ เพื่อ อืม ไป เอ็นซิก เอ็นซิก มันแรงแล้วผม Queen Nai อืม อุตส่าห์รอลิสไม่ดอทไม่อะไรทั้งนั้น อุ้ย สเต็ปอะไรเนี่ย สเต็ปเยอะมากครับผมคนนี้ เอาเรื่อง มาแต่ว่าเรื่องผมนำนะผมเลือกเขาเลือกเขานี่เหลืองและเหลืองเข้มละ ผมยังขาวอยู่เลย โหจะรอดไหมเนี่ยตานี้ สเต็ปนี้อีกแล้ว อุ้ยเกือบไปเกือบไป เขาทำท่าทำท่าแพลตฟอร์มนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ยอมไม่ทำแน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ ดีไม่แซ แซนี่ผมมีแห้ง ผมมีแห้งแน่นอนรอบนี้แห้งแน่นอนโอ้โหตาย โดนดูดอีโลเลยครับผม ล่วง ล่วงชัวร์ ล่วงสองพันสี่ไหมโอ้โหยังไม่ล่วงครับผม ลดไปหน่อยหนึ่ง มาเดี๋ยวผมก็ต้องเปลี่ยนตัวแล้วผมเปลี่ยนเป็นตัวอซูริแล้วกันนะ มาไม่แน่ใจว่าตัวอซูริจะสู้ได้หรือเปล่านะผม โอเคก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายผมไว้เจอกันทุกคน อู้ชนะครับผม มาขอแรงคืนแล้วกันไม่ rematch ด้วย มาครับผมมากลับมาแรงเดิมเลย มาไม่ยอมไม่ยอมผมไม่ยอม
Following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.